ลักกี้มันจำได้นะ
ขอบคุณที่มานะ จริงๆก็กระทันหันปะ จริงๆซ้อมวันพรุ่งนี้ที่เราไลฟ์ก็ไปได้ไปรับไปส่งได้นะคะแต่ใครอยากจะไปเจอเจอก็ไปเจอกันได้ รวมถึง วันที่สิบสามงานพี่ฉัตรที่ศูนย์สิริกิติ์ใช่ไหมคะ ไปเจอกันได้เหมือนกันนะคะ เหมือนจะให้เข้าฟรีด้วยทั้งสองงานเลยก็น่าจะได้เจอกันถี่ช่วงนี้
น่ารักที่สุด
อ๋อ สวยเนอะดูเขามาสีสีฟ้าสีเขียวสีแดง สวย เขาชอบถิ่นเลยเหรอ ก็น่าจะได้เจอกันบ่อยอยู่ในช่วงนี้นะคะก็ฝากทุกคนด้วยนั่นเป็นช่วงที่หนักหน่วงอยู่พอสมควรแล้วเดี๋ยวเดือนหน้าก็จะเริ่มถ่ายเดี๋ยวฝนกินสนิมละใช่ไหมเดือนหน้ากรกฎาคมป่ะคะ เริ่มถ่ายแล้วก็เดี๋ยวสิงหา บรรยากาศคุ้นเคยที่เรา เอ่อได้ร่วมงานกาล่าในโรงหนังจะกลับมาอีกรอบหนึ่งคือเป็นเทศกาลของหนัง The Paradise of Pearl นั่นเองนะคะพี่ฟ้าได้ไปดูมูดของหนังมาแล้ว ร้องไห้เลยแบบ มันคุ้มค่ากับสิ่งที่เหนื่อยไปมากๆแล้วก็หวังว่าแฟนคลับทุกคนที่สนับสนุนเรามาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้จะภูมิใจ คือว่าขนาดเราขนาดพี่ฟ้ายังรู้สึก ภูมิใจในตัวเองมากๆก็หวังว่าทุกคน นะคะจะรู้สึกภูมิใจไปด้วยเพราะมูดหนังเหมือนหนังไทยเลยเหมือนแบบ ต่างชาติมากๆนะคะก็ฝากไว้ด้วยเตรียมตัวตื่นเต้น แล้วก็เดือนพฤศจิกายนนี้ก็จะมีคอนเสิร์ตด้วยนะคะ เก็บตังค์ไม่ได้ทันบอกไว้ล่วงหน้าก่อน เพิ่งทราบมาวันนี้ ฮะ ก็น่าจะเท่าเดิม แต่สัญญาว่าจะพยายามหาแขกรับเชิญที่ ทำให้ทุกคนคุ้มที่สุดโชว์คุ้มที่สุดก็ต้องมีระยะเวลาในการทำการบ้านเกี่ยวกับโชว์ต่างๆไปหาชมสาม มีคอนเสิร์ตที่บอกพี่เบิร์ดอีกที่ทุกปี อะไรนะ เวทีสูงๆได้เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงใกล้ๆค่อยว่ากันอีกทีนึงแต่ว่าบอกล่วงหน้าทุกคนไว้ก่อนใคร plan จะไปไหน นะคะ ไม่ต้องไป อยู่นี่แหละอยู่ด้วยกัน ขอคนนี้ไม่มา กว่าจะเดินไกลแล้วสัญญาณมันจะหาย